ไปดูอัมมาลาทำอะไรกันคะ ทำอะไรเธอ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีค่ะ
หลานฉันจะที่ห่อหยัง
พี่น้อง เพิ่นสิเซอร์ไพรส์หลานเพิ่น
สวัสดีค่ะ มีวันเกิดน้องธรรมพี่น้อง ปีแล้วนี่กะห่อขี้งัวแห้ง มันคือสีอันประวัติศาสตร์คือสิซ้ำรอยแท้ล่ะ
<laughs>
ว่าจังได
เท่าใด เท่าใด
ข้างในไหลลึกนะคะ
แต่ว่าข้างในไหลลึกนะคะ
ข้างในลึกนะคะ
เท่าใด เท่าใด 500,000 โอ้ย จักเงินบ่หลาย แต่ก็สิเพิ่มให้หลานก่อน จักแสน จักใด
เอาล่ะ
เพิ่มให้หลานก่อน จักแสน จักใด
ปีละเทื่อเฮ็ดไปแล้วความสุขของเด็กๆ พี่น้อง บ้านนอกเฮาน่ะบ่เคยจัดงานวันเกิดให้ลอง เขาก็ดีใจ
แม่น นี่ อามาลาให้ไปแล้ว 500,000 พอลล่าก็สิให้ตามน้ำใจแหละเนาะ จักใดจักใดก็ว่าไป
นะคะ เธอที่ร้านเธอก็มีนะคะ
อ่ะ 200,000 ใส่ไปนำกัน
เป็นเท่าไหร่แล้วเว้ย
เป็น 700,000 เอาเงินอันนี้ใส่เข้าไปนำ เงินทิปนั่น เงินทิปมื้อไลฟ์สดนั่น ใส่เข้าไปอีก แต่เฮาบ่ได้หาร แต่ก็น่าจะได้ประมาณคนละ 400-500 อยู่ คนมันหลาย คน 18 คน 18 คน พวกมื้อนั้นนะ เอาสักใส่ไปสัก 500 เนาะ จะได้กับวันเกิด เป็นเงินทิปเนาะพี่น้อง แล้วก็สิใส่
เชื่อแล้วก็อันพี่น้องป้าลุงเบิดสุผู้สุคนน่ะ อันให้มากก็พอดีเป็นวันเกิดเพิ่นเลยนะ
เป็นเงินไลฟ์สดมื้อนั้นแหละ ก็สิให้น้องธรรมไป 500
แต่ว่าท่านได้แจก ท่านได้ยัง ท่านได้ให้ผู้ใดดอกพี่น้อง
แม่น ก็สิให้น้องธรรมไปก่อน ว่าเฮาบ่ได้เฉลี่ยยอด เพราะว่าเงินไลฟ์สดอันเนี้ยตรงๆนะพี่น้อง เฮาสิเฉลี่ยค่าใช้จ่ายทั้งหมดก่อนจะสิไปเป็นเงินแบ่ง แล้วก็แบ่งสู่คน มื้อนั้นมื้อไลฟ์สดนะมีคนทั้งหมดก็ 18 คนพี่น้อง ก็หลายพอสมควร 18 คน สรุปแล้วทุกคนเท่าไหร่ได้นะ ล้านหนึ่งพอดีได้นะ
นะ
500 แล้วก็ไอ้ 150,000 เฮ้ย
เป็นล้าน
สาม
แต่ว่าก้นบึ้งนะคะเป็นเงิน
แม่น
แต่ว่าข้างบนนะคะเป็นขี้งัวแห้ง
แม่น
เก่งน้องธรรมว่า น้องธรรมเพิ่นสิเปิดอันกล้องขึ้นมาแล้วเพิ่นสิหน้าตาสิออกมาแนวใดนะคะ
แม่น
สีหน้าเพิ่นสิเป็นแนวใด
แม่น
มีความหมายนะคะ ขี้งัวแห้งนะคะ ขี้งัวขี้ควายนี่ ขี้ควาย มันมีคุณค่าในการเฮ็ดนาให้คนกิน
แม่น แม่น
ราคามันก็สูง เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกขี้มัน ขี้มันก็สามารถเฮ็ดฝุ่นได้นะคะปลูกผักปลูกหญ้ามันก็งาม
แม่น แม่น หล่อเลี้ยงหลายๆ อย่างเนาะ ว่าแล้วก็ได้
หล่อเลี้ยงหลายๆ อย่าง
อ๋อ พี่น้อง มันก็สิมีหลายขั้นตอน
อันดับแรกเพิ่งเปิด
มันล่มกล้องนี่อยู่ มึงใส่กล้องนั้นนะ
นี่ใส่
เอาเซากล้องนั้น
อันเปิดมาเพิ่นก็สิว่า เอ้ย ได้โทร
ได้โทรศัพท์
นางบ่ให้เด็กๆ ของนางเล่นโทรศัพท์พี่น้อง
ไอ้เท่าไหร่ก็
ติดนิสัย
หนึ่งสั้น สองสั้น สามสั้น บ่มีอิหยังโรยบ่สั้นกล้องใหญ่นี่เฮ้ย
มีสิคะ นี่ไง
เอาเฟืองบ่ <laughs> หน่อยโพดบ่เฟืองนะ
เนาะ
เอาเฟืองโรยข้างอะนะ
โอ้ย ยากเนาะ
ว่าเฮาคนบ้านนอกคอกนาก็ต้องอยู่กับกองฟางนะคะ นางห่อไปแล้วหนึ่งสั้นนะคะพี่น้องคะ แล้วก็สิมีสั้นสอง ก็สิมีสามสั้นนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ
นี่ไง ก็สิยากแน่นะคะ ข้างในมันมีคุณค่าค่ะ
แม่น
เมื่อยหนึ่งพุ่นนะคะ เพื่อสิได้มานี่ บ่ห่อตัวนี้
ห่อ
ห่อตัวนี้
อ๋อ ห่อตัวนั้นบ่
ให้เพิ่นแกะขึ้นมาเพิ่นว่าโทรศัพท์
เออ ให้เพิ่นคิดว่าโทรศัพท์
เออ
เออ ให้พวกเบิ่งและกรี๊ดกร๊าดว่าได้โทรศัพท์
ปกอีกหน่อยนึงเนาะ มันต้องไปแกะทางนี้อีกแล้ว ปกหนามันนะ เนี่ย
นี่
นะคะ
เสร็จเซอร์ไพรส์หลานนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
ปีละเทื่อจ้ะค่ะ
สบายดีพี่น้อง
อ่ะ ห่อ
สบายดีจ้า
สีน่ะ
มันก็ต้องได้ขับก่อนจะห่อ ตัวห่อขอบมันก่อนเหรอ
เอาสีนั่นเด้ค่ะ เอาสีนั่นมาห่อ
บ่ กล่องนี่มันต้องเปลี่ยนกันเด้นี่
แต่สีนั่นเด้
เอาสีนี่รถคุณน่ะ
ไปเถอะแต่ว่า
เออ พี่น้องจ้า เอาโทรศัพท์เป็นเงินคือสรุปนางส่วนนางนะก็เฉลี่ยเรื่องเงินนะคะ เงินทิปนะคะ มีทั้งหมด 18 คน
เฮ้ย ไปเอาสีนั่นมาคนละสี
อะไร
ไปย่างไปออกวัน
89 คน น้องหมู
โอ้ย เฮ้ย เงิน เฮ้ย เพื่อนมันหน่อยไป เฮ้ย
เออ นั่นแหละ เธอโตฟังหมด พอลล่า อำมาลา เจสี เจเจี๊ยบ เป่าแป๊บ เป่าเอื้อ สาวหล่อ ไปหาแลน อำมาลาแลนไปหาเพื่อนแล้วพี่น้อง เงินทิปทั้งหมดก็ 18,500 บาทนะครับพี่น้องครับ 18,500 แปะ 100 พวกเจสีกำลังมา ส่วนเจ๊อเพิ่งกลับมา จ้า ซ้อมตีบานนะคะ มาตีบานนะคะ
ซ้อมวอลเลย์
เจ๊อรอแชร์นะคะ ซ้อมวอลเลย์นะคะ ปัจจุบันเขาเอิ้นบานตีหรือบานส่งเลย
บานส่ง
บานส่ง
เธอรายงานอะไรข่าวอะไรคะ
ยังไงจะเธอถือว่ารายชื่อครบหรือเปล่า
ว่าขาดใครเธอพูดมา
พอลล่า อำมาลา เจ๊สี เจ๊เจี๊ยบ บ่าวแป๊บ บ่าวเอื้อ สาวลอย พ่อน้องทาม พ่อบ่าวแป๊บ แล้วก็อดีตแดนเซอร์สเก็ตเนี่ยนะครับ ป้าลี สาวรุ่น สาววอนนะคะ แม่น้องทิพย์ น้องทิพย์นะคะ ก็เด็กๆ จิมอนบอนไซ ตาชาเกแล่นะคะ
แล้วก็น้องเมย คนละ 5 ละ 10 แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น เฮาก็แบ่ง
ได้หลายเติบได้นี่ ได้ค่าอันปลาแดกแป้งนัวนะนี่น่ะ
แม่น ก็สิแบ่งนักร้องนำ ไอ้พวกตัวเต็งนักร้องนำก็สิได้หลายแหน่จักหน่อยพี่น้อง ส่วนแดนเซอร์ก็ได้ตามราคาแดนเซอร์นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ
เต็งๆ ก็สิหนักแน่เลย โอ้ นักร้องตัวนำก็เลย
มันก็ใส่ได้ซ้ำกันบ่ได้ เดี๋ยวเรานักแสดงก็ต้องแยกออกว่าโซนนี่แดนเซอร์ โซนแดนเซอร์ โซนนักร้อง โซนอีหยัง ได้ร้องเพลงได้หลาย ได้ร้องเพลงได้หน่อย ผู้ใดเป็นตัวเต็ง ผู้ใดอยากจังซี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มห่อแล้วพี่น้อง โอ้ย ชิ้นสุดท้ายแล้ว ชิ้นสุดท้ายแล้ว
ติดเอารอเฟนรอห่อ
ไอ้ไพลาเอง
สามชั้น
สามชั้นพอดีแล้ว พอดีรุ่นจบคลิปพอดี พอดีรุ่นเผื่อแกะเด้ ชั้นแรกห่องามๆ แน่นๆ แน่จักหน่อย พี่น้อง ก็สิรุ่นไปเจอกล่องนั่นก็สิคิดว่าเจ้าของเป็นโทรศัพท์
จากโทรศัพท์แกะออกมามันเป็นขี้งัวแห้ง ขี้งัวแห้ง หลังจากขี้งัวแห้งมันเงินเป็นล้าน
พอลล่าลงคลิปก่อน
เงินเป็นล้านก็บ่ว่าหลวงหลายพี่น้องเอ้ย 2-3 พันเนาะ
คลิปก่อนเซอร์ไพรส์มันก็ต้องลงก่อนเนาะ พี่น้อง พี่น้องเปิดแล้ว พี่น้องเห็นก่อนน้องทำ พี่น้องห้ามไปเว้าสู่น้องทำฟังนะ เออ
ห้ามเอิ้นมาใส่นะคะ เห็นน่ะ น้องทำ มีเงินอยู่ข้างใน
เออ อย่า
เจ้าเสียขี้งัวแห้ง เออ
รอลุ้นเบิ่งหน้าน้องทำเอา
เพราะว่าช่องพอลล่าจะเอาลงก่อนนะคะ ว่าพวกเราห่ออีหยังจะสินะ
เตรียมของเซอร์ไพรส์มา
เออ อันงวดปีที่แล้วน่ะ ฉันห่อขี้งัวแห้ง เขาก็เห็นอันสีหน้าน้องทำ สงสารน้องทำ ขี้งัวแห้ง เออ บัด
เอาบ่ได้มีเงินสอดใส่บ่
เงินสอดใส่อยู่
เออ
50 พัน
โอ้ย
ตอนนั้นนะ
อันนี้ละพุ่น
ตอนนั้นนะก็ถูก
เออ ตอนนี้นางก็เริ่มมีแล้ว ว่าตอนนี้ก็พอลล่าก็สมทบไปแล้ว สมทบทุนไป 200,000 ของอำมาลา 500,000 แล้วก็เงินทิปอีก 500 ก็คันว่าเป็นเงินกีบลาวก็เกือบล้านได้ ประมาณ 900,000 เลย เพราะว่า 700,000 700,000 แล้วก็ 850,000 850,000 ป้า น้องทำเงิน 800,000 จะเป็นสิตื่นเต้นนะครับ เดี๋ยว
แข่งกันมา
ฮะ เดี๋ยวไปเห็นผีมาแล้วค่ะ ผีมาแล้ว
วนเวียนอยู่ น้องทำก็เลยบอกว่า โอ้ ไปอยู่เถียงพุ้นล่ะ อย่าพามา ไอ้ป้าๆ เฮ็ดเวียกอยู่ว่าซั่น
เพิ่นจะขึ้นมาจอบเบิ่งว่าป้าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ในเฮือน คือบ่ลงเฮือน เออ
เออ
เพิ่นเลยขึ้นมาจอบ
เบิ่งนะ
เสียงลง เสียงดังมาเลยนะ เออ มาฮอดเสียงมาพร้อมโลด
คือว่าสัญญาณเตือนบอกว่ามาแล้ว
มาพร้อมกับเสียงนะคะ
จ้า สวัสดีจ้าเพื่อนสาว ใส่หยังก็บ่ได้
ใช่
โอ้ย
ใส่ไปไปในบ้านมันบ่ได้มี
อาจารย์ไปซื้อของญี่ปุ่นมานะ
ซื้ออันนี้กินอันนี้ ซื้อน้ำซื้อในนั่นน่ะ มันบ่ได้มี
น้ำมันเลยบอกว่ากินมันก็กิน
น้ำจากห้องมึงบ่ได้ขึ้นไปอยาก
น้ำ
อ๋อ แวะลงมาเลยอ่ะน่าเนาะ เออ แต่ว่าวันเกิดหลานเป็นที แต่ว่าไอ้พวกผีนี่คือสิบ่ผูกเงินผูกแขนต่ำกว่า 200,000 ดอก เพราะว่าฉันก็ใส่ไปแล้ว 200,000 คันอีนี่ต่ำกว่า 200,000 ก็สิน้อยหน้าฉัน คันอีเฒ่าต่ำกว่า 200,000 ก็สิน้อยหน้า
เห็นแล้วบ่ ฉัน เว้าให้ไผนี่ เว้าให้ไผ พี่น้องยังบ่ได้เห็นผู้ใดอยู่ เออ เว้าไปลอยๆ
บ่ได้มีเงินของกินเลย
ก็เว้าให้มันกระตือรือร้น มันสิได้ผูกซ้ำกันหั่นเด้ มันสิได้ผูกร้อยเดียวก็บ่คุ้มกูแต่ว่า เออ กินบ่กินซ้ำกัน
เดี๋ยวตัดกันนี่
เออ ต้องซ้ำกัน 200,000 กับ 200,000 คือกัน เพราะฉันใส่ไปแล้วในกล่อง 200,000
เอาฉันอุ้ย
อย่าปากแห้ง ยังว่าพี่น้องสิไปบอก
ร้านเราไม่มีของขวัญยังนะคะ ผูกแขนเอาแล้วก็แล้วจบค่ะ แม่น ของนั่นก็คือของขวัญ
อันห่อกล่องใหญ่ฮู้บ่ข้างในเป็นอีหยังคะ
สิฮู้ว่ามึงบ่บอกก็บอกติล่ะ กูสิได้ฮู้
อย่าไปฮู้ต่อยันอันนั้น
เอาไว้ด้านว่า
ปีที่แล้วขี้งัวแห้งเนาะ
ปีที่แล้วก็ได้ขี้งัวแห้ง ฉันว่าใช่ฉันหนีฉันขี้ฉันเป็นบ่แห้ง
โอ้โห
มันก็ไปเองที่จะเดวติมันจะเข้าห้องน้ำ เออ ของเดวบอก
อ้าว เฒ่าเลยจ้ะ
บ่ให้หมู่บ่เข้ามา
เอาไปเกลียด
ถ้าพาเกลียดอันบ่มีเงินสิผูกแขนหลาน ไปอีต้นแล้วก็เออ มันบ่ผูกก็ได้ยังบ่ได้
อ๋อ บ่แล้วเนาะ หลานคนนั้นจะผูกบักหลายเลย
นางว่าสิอันขอเงินนำเอื้อยบัวนะคะ มาผูก
เขาผูกหลานเพิ่นดี
ฉันไม่ได้มีรับลูกนะ
เออ เขาผูกลูกหลาน
เขาผูกหลานเพิ่น
เออ นางก็เลยว่า ไม่ได้ค่ะ เลยเอาเลยลงมาแต่เฮิง อันนี้ก็จนกูจนมาเลย ฮอดมาน้ำพวกก็จังโทรอีกข้างกลับแล้ววะเฮ้ย
กลับไปไส
กลับไปบ้าน
ดอกก็จะได้ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง พี่ๆ ก็มาครบแล้ว
จ้ะ
ค่ะ แต่เฒ่าบอกเขาว่าจะฝากติดตามตอนเซอร์ไพรส์เป่าน้องธรรมนะคะพี่น้องคะ แต่กลับมาได้เบิ่งคลิปก่อนก็อย่าไปฝากโทรไปบอกน้องธรรมด้วยว่ามีอีหยังในกล่องนะคะ ถ้าลุ้นนำกันนะคะว่าเด็กจะตื่นเต้นแบบไหนคะ หน้าตาจะตื่นเต้นหรือเปล่า เออ
แม่ก็สิบ่ได้กินหยังมากมาย ปะน้องป้องแป้งนั่นแหละจ้ะค่ะ มีแต่หมู่แล้วก็คนในครอบครัวแหละจ้ะ
โอเคจ้ะ สบายดีจ้า
สวัสดีพี่น้อง
สบายดี
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องเจอรอแชร์ด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณหลายๆ จ้า
ถ้ามันไม่เข้ามา